นี้เสร็จแล้วนะครับ ผมเตรียมจะส่งส่งงานแล้วนะนะครับป๊อก ผมอันนี้เสมอผมต่อให้เรียบร้อยนะครับ เป็นท่อออกหนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำแรกนะ มันยังแรงอยู่แต่ว่าพอไปสักแดดร้อนๆมันก็จะตกลงหน่อยหนึ่งนะครับ นะแต่น้ำก็จะมีไหลทั้งวัน นะครับ นี่โครงสร้างเสร็จแล้วนะครับสี่แผงนะครับ ครับ แข็งแรงเรียบร้อยนะครับ เทปูนให้เรียบร้อยนะครับ สร้างต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะหมดแล้วนะครับ นี่กล่อง control ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่สองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ป๊อกนะครับ ทุกส่วนนะครับผม นะสมมติรับประกันสองปีนะครับ แผงรับประกันสิบปีไฟออกนะครับ ผมไม่รับประกันแตกนะ นะครับ ผม ครับโอเคครับ